99กับ 98 มันบอกเพิ่นอยู่
อืมเสียดายเนาะ เสียอีกบ่ได้ถ่ายให้เนาะ
มันบอกเพิ่นเลยในกลุ่มค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยบอก FC เพิ่น99หั่นนะคะ
สวัสดีครับเจวัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเข้ามารุ่นโมครับ
จ้าไอ้อันฝันว่าไปโรงเรียนเก่า คือเลขสิเป็นโตเก่าก็บ่รู้ค่ะฝันว่าไปโรงเรียนเก่าไปกับแม่ครูนั่นแม่ครูคือจั่งได้เป็นครูสอนนี่ล่ะมันก็เขียนเฮ็ดการบ้านกับหมู่อยู่
อืม
อันครูบัดนี้ครูเลยว่าอั่น เฮ็ดงานมาส่งครูให้ทันเวลาว่าซั้น ไปหมุนป่าหมุนดงกับหมู่ค่ะหมู่มีแต่หมู่รุ่นหมู่นักเรียนเรียนรุ่นเก่านำกันนี่ล่ะ บัดนี้ จั่งใดอั่นปู่เพิ่นมาส่งแม่ครูว่าซั้น
อืม
จั่งใดเต้นแม่ครูก็เต้นจ๊องๆๆขึ้นพอดีค่ะเต้นเฮ็ดท่า
อืม
ยกมือขึ้นสามนิ้ว สามว่าซั้นเนี่ยค่ะมื้อเช้าฝันมื้อเช้านี้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เอามือมาประกบกัน เอามือมาประกบกันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อืม
อ๋อนับสี่สี่บ่แบบว่าเอาอันสี่นิ้วน่ะค่ะประกบกันว่าสี่สี่บ่
อืม
บ่แม่นปู่ว่านับเบิ่งดีดีว่าซั้น
ครับ
ว่าสามหยัง38ติปู่ว่าซั้น บัดนี้ก็เลยเห็นคือจั่งเลขเก้าน่ะลอยขึ้นมาโตใหญ่ค่ะโตดำเลย
อืม
ข้างนี้ก็เก้า ข้างนี้ก็เก้าแต่หม้องกลางนี่บ่รู้ว่าเป็นหยังนะคะ
อืม ครับ
ขึ้นมาข้างนี้เก้าข้างนี้ก็เก้าคือกัน
อืม
บัดนี้มันก็เลยเอาไปเว้าให้ FC เพิ่นฟังว่า สาม ยกมือสามนะคะ344กับ99อะนะ
ครับ
เลขอันต่างประเทศออก399แหมเสี่ยเอก
อืมเสียดายบ่ได้ถ่ายเนาะมื้อเช้าเนาะ
กับ 38แล้วเลขล่างออก98แหม
โอ้
อืม
โอ้มาทั้งเก้าเก้าบนเก้าล่างอีหลี
ไปออก ไปออกต่างประเทศแล้วบ่เจวัน
อืม
แม่นค่ะออกมื้อเช้าเว้าให้เพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาเพื่อเอาไปลงทุนเด้อค่ะเพิ่นก็ว่าบ่แม่นอั่นก็เป็นรายวันเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ จั่งใดบัดนี้บ่รู้เนาะว่ามันสิออกจั่งอีหลีนะค่ะพอเว้าปุ๊บเพิ่นว่าเอ้าน้องวันนั่นฝันบ่ว่าซั้น
แม่น
ปกติน้องวันฝันน่ะมักออกรายวันตลอดเดะว่าซั้นเสี่ยเอกก็มักถ่ายลงก็ได้เนาะเสี่ยเอกเนาะ
อืม แม่นครับก็ออกประจำ
ก็ออกอีหลี คือบัดนี้ก็บ่แน่เด้อมื้อนี้อาจสิมาเก้าหมดมื้อหมดวันก็ได้ค่ะ
เป็นตัวเลขรายวันนะครับบ่แม่นอั่นเลขใหญ่นะครับเนาะ ครับผม
ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฉพาะของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็สิมีลองไปเสี่ยงเบิ่งก็คือ3 39เนาะ39 38
3938นะครับ
ค่ะ 399แล้วก็38ลองเบิ่งค่ะ
ครับก็เป็นแนวทางให้นะครับเนาะ
เพิ่นเอามาประกบกันมันเลยว่า44อะนะมันเลยเฮ็ด 344ลงไป
อืม
โอ้เอามือมาประกบกันสองข้าง
นะ แค่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็เพิ่นให้ว่าให้นับเบิ่งนับเบิ่งดีดีว่าซั้นเพิ่นว่า
ครับ
ข้างนี้เพิ่นยกสามแต่ว่าข้างนี้เพิ่นยกจั่งซี้บัดนี้เพิ่นเอามา
อืม
อืม
ประกบกันจั่งซี้
ครับ
ครับ
ให้มันนับเบิ่งว่าซั้น
อืม
แต่ว่าในฝันที่ฝันต่องวดนี่ฝันว่าแม่ครูเขียนอันให้นะ คือเลข62 62แล้วมียังมีจุด38อยู่เดะเสี่ยเอก
อืม
นั่นล่ะ มันก็คือสิมาแต่โตเก่าแท้เลขกันเนาะ บ่แน่เนาะ
บ่แน่ครับ
92ปู่อาจสิกลับหัวลงเป็น62เพราะว่าทะเบียนรถเสี่ยเอกก็62ทะเบียนรถน้องหญิงก็62แล้วก็คันของอัน
อืม
แม่ครูก็ 1684เนาะก็ตัวเดียวกันเนาะก็ 6ก็มีในหั้น 64 64 62นี่ล่ะค่ะ
แม่นครับ 684
ครับ
แล้วมื้อนั้นผู้ที่เฮ็ดถุงผ้าอันเป็นพระสังกัจจายน์มาให้มาถวายปู่น่ะค่ะ
ครับ
งวดตรงหั้นเพิ่นเฮ็ดมา98ใบ แล้ว
98
งวดเมื่อกี้มันมีโซ่บ่กี่วัน
บัดนี้ ปู่ก็เลยบอกว่าเฮ็ดมาหยัง98คือบ่เฮ็ดมา
อืม
อืม
95ก็บอกส่วนตัวเนาะค่ะเนาะก็เจ๊แตงโมมีแต่คลิปเจ๊แตงโมล่ะที่ได้ถ่าย
ครับ
แล้วบัดนี้มื้อวานนี้มันก็เลยถามว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นรูปประตูโค้งบัดนี้ค่ะเพิ่นสิสลักเป็นประตูโค้งเพิ่นเลยถามว่าให้มาถามปู่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดจักใบปู่ก็เลยบอกว่าประตูโค้งนี่ให้สลักข้างๆข้างๆเสาน่ะว่า46
อืม อืม
อัน46นี่มันก็จัดแล้วนี่ล่ะค่ะพอดีลอตเตอรี่เพิ่นมาขายพอดี ท่านเนี่ยมีผู้ใดหยิบไป4664
4664 นะครับพี่น้อง
อืม
FC
นี่ค่ะ4664
ประตูโค้งรุ่น46กันบ่กี่วัน
แม่นค่ะประตูโค้งให้ขึ้นว่า46
ครับผม
แต่อย่าลืมว่า9 94
หัวเกวันหยิบไปแล้ว
94กับ6 9 กับ6ตัวเดียวกัน
ครับ ซึ่งฝันมาแล้วก็มาหยิบลอตเตอรี่แล้วครับเด้อเกวันสู้มาดูครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเด้อครับเด้อ
9กับ6ตัวเดียวกันนะค่ะอย่าลืม
9กับ6ตัวเดียวกันนะครับเด้อนี่
ก็อยู่ในทะเบียนรถเสี่ยเอกเนาะ246
ครับผม
246ท่านนี้
ครับ
แต่ว่ามันก็ตามเลขตัวเก่าไว้อยู่เด้ค่ะ
ครับ
ก็คือ90 790ค่ะเสี่ยเอก
อืม90 790นะครับ
อันนี้เป็นโรคทะเบียนเก่าเมื่อ
ค่ะ
ครับเด้อ
กี้วัน
ค่ะทะเบียนเก่าปู่บอกว่าเอารถเสี่ยเอกไปเติมน้ำมัน
ครับผม
อืม
ไปกลับได้
ไปกลับได้นะครับ
ค่ะก็ทะเบียนรถก็คือ6241แต่ทะเบียนคันเก่าก็เป็น0509ก็บ่แน่ว่าไปกลับอาจสิเป็น0แม่นบ่
6241 อืม
เมื่อนี้ กูก็บอกเสียเอกไปส่ง FC อยู่ต่างจังหวัดเด้อ
นั่นล่ะค่ะให้เอารถไป
กี่วัน ครับ
แนวทาง
ถามเสี่ยเอกว่าไปได้บ่หันไปกลับได้แสดงว่าได้
อืม ครับ
อืม62 กับ41นะครับเด้อ
นั่นล่ะค่ะ ให้มาถามเสี่ยเอกเบิ่งว่าไปได้บ่ ไปกลับได้เด้อค่ะเด้อรถเสี่ยเอก
ครับ
ไปเติมน้ำมัน ให้ไปเติมน้ำมันจักบาท97บาท
97 บาท
หัน 97เติมบ่ได้ให้เติมสำรองก็คือ
97 บาท
ครับ
อืม
94แต่ให้เอารถเสี่ยเอกไป
ครับ
ไปกลับได้ แต่94ก็เป็น64ก็ได้แม่นบ่ค่ะ
อืมครับ
อืมได้ครับผม
เพราะว่าปู่บอก92ว่าเลขตัวเก่าอาจสิเป็น62 FC ลืมนะคะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ
ว่าจะซื้อไว้หลายก็คือ62
อืม
94 72
แก้วน้อย
อันมันมักก็คือปู่บอกเมื่อวานนี้ว่า
กาแฟกาแฟ
อีนางกองกอย อย่าเอามาหลาย บ่ได้จั่งใดไปหยิบมาตั้งหลาย หยิบมาหลายคักหลายแหน่ เอาไว้อั่นอย่าเอาหลายอั่นปู่ว่าเนี่ยค่ะเอามาหลายคักหลายจงไว้ผู้อื่นเขาถูกนำแหน่พ่อบ่ได้ว่าบ่ถูกเดะล่ะ
อืม
เอามาหลายน่ะมันก็มันถูกก็เอาแบ่งผู้อื่นเขานำแหน่เอาไว้ผู้อื่นเขาถูกนำแหน่
72 นี่บ่ค่ะ
อืม
72หั้นน่ะว่าซั้นปู่ว่า
เจวัน อืม
ครับ
ก็ว่าก็ไปหยิบมาอีหลีค่ะ72ไปคืนเงินก็เลยว่าเอา72นี่ล่ะเสี่ยเอกหั้นดอก
อืม
มัก72เพราะหยังค่ะปู่บอกว่า มื้อนั้นก็พอดีแม่อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็โทรมาเนาะค่ะเนาะ ปู่ก็ให้เพิ่น ค่าเครื่องบิน
ค่าเครื่องบินเนาะ
ค่าเครื่องบินนี่คือ อันจำได้บ่คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อ คือปู่ทันได้บอกเลขตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม
บาดนี้ ผู้แม่เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นมาว่าจำได้จ้ะปู่ ประตูโขง72ว่าซั่นค่ะ
อืม
อันนี้ปู่ทันได้บอกเลยค่ะ
อืม อืม
แล้ว
72
ตอนนั้นมันก็บ่ทันได้ทักหาเพิ่นเพิ่นก็โทรมาในขณะนั้นพอดี เพิ่นก็เลยบอกปู่เลยบอกเพิ่นว่า
อืม
จำได้ไหมคำมั่นสัญญาถึงเวลาแล้วนะลูกว่าซั่น
อืม
ที่สิได้สร้าง ที่สัญญากับพ่อว่าสิเป็นเจ้าภาพประตูโขงเนาะค่ะเนาะ
อืม
บัดนี้จำได้จำได้จ้ะปู่แม่เลาเลยว่าจั่งซี้ค่ะ จำรู้ไหมว่าพ่อจะให้ตัวไหนรู้จ้ะปู่72ใช่ไหมว่าซั่น ปู่ทันได้เว้าอยู่เพิ่นเว้าว่านานเพิ่นว่าเห็นไหมถึงเวลาที่จะได้สร้าง
อืม
เพราะว่าแม่เพิ่นซื้อมา3งวดเพิ่นขนาดว่าเราส่งไปให้เพิ่นตรงๆเพิ่นบ่ถูกค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าปู่บอกว่า ยังไม่ถึงเวลาคิวของเจ้าของก็บ่ได้
อืม อืม
รอบนี้ถึงคิวตัวเองรอบนี้ถึงคิวแม่เพิ่นสิได้เป็นเจ้าภาพใหญ่
อืม
สัญญากับพ่อเด้อว่าสิเป็นเจ้าภาพใหญ่
ครับ
สัญญาจ้ะปู่ว่าซั่นซื้อมา3งวดไม่ถูกก็มันไม่ยังไม่ถึงเวลาไงลูกปู่ว่า
อืม
ตอนนี้คือถึงเวลาแล้ว ถึงรอบแล้ว
อืม
ปกตินี่เห็นบ่ค่ะเสี่ยเอกตอนเราไปเที่ยว
ครับ
ตอนเราไปเฮ็ดเบิ่งงานให้ปู่
ครับ
บ่คิดว่าแม่เพิ่นสิโทรมาเพิ่นโทรมากลางทางกันพอดีเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยให้แม่ครูได้พักผ่อน บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เอ้าไปพักผ่อนเพิ่นก็ออกค่าใช้จ่ายให้เนาะค่ะ แล้วมื้อนั้นก็อยู่เทิงหอพอดีปู่กำลังสิลงค่ะ มันก็เลยว่า กำลังสิไหว้ปู่แล้วเพิ่นได้โทรมาพอดีค่ะ ก็เป็นเรื่องบังเอิญ นั่นล่ะค่ะ
ยังบันเทิง
สังเกตว่า
ก็ ปู่เพิ่นก็เว้าเรื่องนี้ล่ะตัวเลขตัวนี้ล่ะอย่าลืมเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมักนี่ยังอยู่เด้เจ๊แตงโม
นาคน้อยกำลังย่างมา ตัวใด หืม
หนักหน่อยแล่นลงหอแล้วครับ
ปูบอกตัวใดครับปูบอกตัวใด
อืม
94นะครับผม
นี่ 72ก็ยังนี่นี่
ค่ะ
ปูบอก94เดี๋ยว
นี่
นาคน้อยกระซิบ
โอ้เก้านี่ 94เอานี่
94ค่ะ
นี่นากน้อยได้ยังนี่495194
คุณยังบอกอยู่
อืม
นี่49หน้า
จัดไหมครับจัดเลยครับผม
94 หลังนี่นี่
อ๋อ
หนักหน่อยจัดเลยนะครับเด้อ
มีใบเดียวพร้อมนี่
ใบเดียวอะไรอะ
แต่ว่าวันน่ะเต็มกระเป๋าปู่บอกว่าอย่าเอาหลายๆให้ผู้อื่นเพิ่นเอานำแหน่นะคะก็เลยบ่ทันได้เอาหลาย
อืม
<laughs> ให้ผู้อื่นเอานำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าวันหยิบมาหลายแล้วนี่มีอยู่นี่94
ครับผม
394 ค่ะ
ให้พ่อแล้วลงมาเอาปูว่ามีสองใบ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดึงมากับเจวันดึงมาแน่เกาซีครับ
โอ้หน่อย
ชุด2ใบบ่ค่ะ
เออซื้อซองใบแล้วมา
มีหลายอยู่เด้อนี่
นั่นแหละเอามาชุดหนึ่งเจวันดึงมาเลย
519194
อืมอันนี้เป็นเรื่อง
ครับ
เดี๋ยวตัว
เจวันมากันไหนมา อืม
เอาอีกก็ได้เด้อนี่
อืม อืม
เอา ยิ้ม แล้วรวยมาตัวใด
อยากจะเจวันจะให้ดึงมาเนาะ
ใบละร้อย
จัดเลย
นี่เด้อพ่อค้ามาเก็บเงินนั่นนี่
ใช่ใช่แล้วได้
ต้องเอาน้ำผู้โศกผู้หมาน
ประตูโขง เพิ่นว่าประตูโขง72
อืม ประตูโค้งอันนี้
ค่ะแต่ว่าเพิ่นให้ค่าเครื่องบิน เพิ่นให้ค่าเครื่องบินแม่เพิ่นน่ะ เอ้าแม่เพิ่นเลยว่าเครื่องบินก็อยู่ข้างบนสิปู่
ครับผม
ก็ใช่อะสิปู่ว่า เพิ่นก็เลยให้แม่เพิ่นว่า ค่าเครื่องบินพ่อจะให้นะเบอร์294
อืม
เบอร์เครื่องบิน294ค่ะ อัน
เบอร์เครื่องบินครับ
แม่นค่ะอันนี้ 394นี่
อืม อืมอันนี้194ไว้ก่อน
โอ้ย294ไปอยู่ไหนเนาะอาจจะเป็นเลขท้าย3ตัวก็ได้ค่ะยิ้มรวย
อืม ครับผม
เดี๋ยวนะคะนะตามนี่อ่ะให้เพิ่นคิด นี่จ้ะ
เต็มแล้ว
อันนี้ของเพิ่นเมื่อกี้นี่94ใบหนึ่ง
เต็มแล้วก็บ่บอกเนาะลอยเนาะ
<laughs>
คนนั่งอยู่กับที่เขาขาย
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของเจวันนะครับเนาะก็ติดตามครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็กราบขอสวัสดีครับ